นี่ผมอยู่กับสิทธาวุฒิสวัยศรีนะครับ นักเตะพังงา FC คนใหม่เลย ถือว่าคนใหม่ของพังงา FC แล้วก็ขอบคุณต่อต้นด้วยนะครับ ร่วมกันสัมภาษณ์
ครับ
น้องเขานะครับ ก็ยินดีต้อนรับ
นะครับ
ยินดีต้อนรับ
เป็นคนที่ไหนก่อนคนแรก
คนสุราษฎร์ครับ
คนสุราษฎร์ธานี ปีที่แล้วเล่นที่ไหนเอ่ย
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครดีสองเหมือนกัน
ดิวิชั่น2เหมือนกันครับ
ดีสอง
ก็ สมุทรสาครจบอันดับ
อันดับ3ครับ
โอ้
3ก็เล่นตัวจริง
ครับ
ในช่วงเยาวชนเนี่ยเล่นที่ไหน
อืม
เยาวชนเล่นสุราษฎร์
ช่วงเยาวชนนะครับเล่นกรุงเทพครับที่สโมสร ตั้งแต่ประจวบแล้วก็
อืม
ไป
ไปฉะเชิงเทราแล้วก็เนี่ยครับ
โอ้ก็เล่นหลายสโมสร
ครับแล้วเล่น
เรียนที่ไหนตอนเรียนอ่ะเรียน
รัตนบัณฑิตครับ
โอ้อ้าวสถาบันเดียวกัน
อาแบก วันเดียวกัน
เออสถาบันเดียว
เล่นฟุตบอลยูลีกเนี่ย
อ๋อ
ฟุตบอลลีก
อืม
รัตนบัณฑิตอ๋อรัตนบัณฑิต
ตอนนั้น
อาแบกใช่ไหม
อาแบกตอนนี้อาแบกเมื่อก่อน
ใช่ครับ
อาแบกอ๋อนะครับ
รัตนบัณฑิต โอเคอ๋อไปอยู่แบบแหล่งมันเลย
ตอนนี้ ปอนชื่อเล่นชื่อปอน
อือฮึ
ปอนได้สัญญา
ได้แล้วครับเรียบร้อยเซ็น
เสร็จแล้วนะ
1 ปี
ครับผม
ได้หมายเลข
22ครับ
22นะครับท่านผู้ชมครับหมายเลข 22ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรตำแหน่ง
กองหลังครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ
กองหลัง
เซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็แบ็คขวาเล่นได้
โอ้ เล่นได้หมดกองหลัง
ได้ครับ
ซ้ายได้ไหม
ซ้ายได้ครับ
ซ้ายได้นะถือว่าแผงแบ็คฟูเล่นได้ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรไฟล์นะครับที่เราอยากนำเสนอให้กับพี่น้องได้ติดตามรับชมรับเชียร์กันนะ ในโอกาสที่จะเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเล่น ในบ้านหรือนอกบ้าน ท่านได้ดูแน่นอนนะครับผมยืนยันบอกว่าถึงแม้จะเป็นนอกบ้านเราก็จะไปถ่ายทำ
ครับ
มาให้ท่านผู้ชมช่องเคเบิลทีวีช่อง 501 ได้รับชมกันอย่างแน่นอน
คือปีนี้เหมือนที่บอกนะฮะว่าได้ลุ้นทุกแมตช์แหละ
นะครับ ครับ
ไม่ว่านัดเหย้านัดเยือน
นะ
นะด้วยขุมกำลังของเราปีนี้นี่แน่นอัดแน่นจริงๆ
ครับก็ถือว่านักเตะในรุ่นนี้อายุยังไม่เยอะ
อืม อืมอืม
ปอนอายุเท่าไหร่
26 ครับ
โอเคกำลังหนุ่มแน่น
26ปี นะกำลังหนุ่มแน่น
อืมแล้ว
ช่วงนี้ร่างกายสมบูรณ์ฟิตสมบูรณ์ดี
นะ
ครับ
นะ
95% แล้วครับ
95นะ
95% คิดว่าแมตช์แรกนี่พร้อมท่านได้เล่น
แมตช์แรกพร้อมครับถ้าได้รับโอกาสครับ
ได้ลงนะ
นะก็ถือว่าช่วยกันนะ
แล้ว คิดว่าเต็มที่ไหมกับพังงามาอยู่พังงาแล้ว
เต็มที่อยู่แล้วครับเหมือนบ้านตัวเองเลยครับ <laughs> เล่นทีมไหนก็เหมือน
เต็มที่นะเออ เออเอา เต็มที่โอเคนี่เป็นความเป็นมืออาชีพนะความเป็นมืออาชีพโอเค
ครับโอเคครับนี่คือปอนนะฮะสิทธาวุฒิสวัยศรี
ครับ
เซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวา
อ่า
นะฮะเล่นได้แผง back four นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เราอยู่กับอาทิทัศน์
อืม
จุ๋ยมณี ชื่อเล่นชื่อเอ๊ะอายุเท่าไหร่ครับ
แอะครับ อายุ 23 ปี ปีนี้ครับ
23 ปีครับมาจาก
มาจากสงขลายูไนเต็ดครับ
สองขาเลย
สงขลายูไนเต็ดนะครับทีมก่อนหน้านั้นก็ไทย
ไทยพรีเมียร์ลีก
พรีเมียร์ลีก
เพิ่งหล่นชั้นมาฤดูกาลนี้
ก็ยังเป็น D1
มาเล่นในลีกวัน มาเล่นในลีกวัน
ครับ ทำไงถึงมาพังงา FC
หลงมายังไงหลงมายังไง
อ๋อ พอดี โกจิวครับ
โค้ชจิ๋ว อ่าฮะ
แกได้โทรไปหาผม
อืม
ว่าจะมาช่วยพังงาไหม
อืม
ผมก็ พอดีสงขลาก็ปล่อยให้ยืม
อันนี้มาในสัญญายืมตัว
ผม ครับ
อย่ายืมตัว
1 ฤดูกาลนะครับ
ผมก็ตกลงทันทีครับเพราะ
ตกลง
ทันทีเลย
เคย
รู้โปรไฟล์พังงาไหม รู้โปรไฟล์พังงาไหมว่าพังงามาพังงาแล้วเป็น
เออ
อ๋อ
แบบไหนรู้มาก่อนหน้าไหม
ยังไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ครับก็
ไม่เคยติดตามเลยตอนนั้นพังงาไม่อยู่ในสายตาเลยใช่ไหม
ตอนมาอุ่น ไม่ตอนมาอุ่นเครื่องกับพังงาไม่ได้มาใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้มาเพราะอะไร
อ๋อแล้วลองลาไม่
ต้องอยู่ซ้อมอยู่นู่นครับ
อยู่ซ้อมที่นู่น
เออ
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีอะไรนะ ไปได้แชมป์ลำโขงครับ
แม่โขงครับ
แม่โขงครับ
ที่เขมรใช่ไหม
ครับ
ที่เขมร
ที่เขมรน่ะ
ครับ
ที่เขมร ทำได้กี่ประตู
ช่วง
ที่
ทำได้1ประตูครับ
1ประตูแล้วก็ไปได้แชมป์ที่ไหนด้วย
ไปเกาหลี
เกาหลี
นักเรียนไทย18ปีครับ
เนี่ย ไอ้รุ่นนี้แหละคือต้องบอกว่าใครที่ผ่านในชุดนี้
มีสารัชอยู่เย็นอยู่ด้วยไหมรุ่นนี้อยู่ด้วยไหม
รุ่นนี้18 ปีนักเรียนเอเชียใครได้แชมป์นี่ถือว่าสุดยอดเลย
ครับ
นูรุนศรียานเกม
มีนูรุน
ใช่
นูรุนด้วยใช่ไหมแล้วก็มีประตูชนิน
ครับชนิน
ชนินแซ่เอี้ย
แท้เอี้ย ด้วยใช่ไหมอยู่ในชุดนั้นเลย
เนี่ยสุดยอดสุดยอด
ครับ
ชุดแชมป์เลยใช่ไหม
ได้แชมป์ไปล้มเกาหลีในบ้านเลยใช่ไหม
ครับผม
นี่เห็นไหม
ลงเกาหลีชนะเท่าไหร่
ช่วงนั้นจำไม่ได้ครับ
1-0
น่าจะ 1-0
1-0
เนี่ยชุดเนี้ยสำคัญเลยเนี่ย18
ชุดนี้
ปีผ่าน18 ปีนักเรียนเอเชียมาได้นี่ถือว่าสุดยอดแหละ
คิดว่ามาอยู่พังงาเนี่ยจะยิงประตูเป็นกอบเป็นกำไหม
ก็ น่าจะอย่างนั้นครับ
ได้อย่างนั้นนะ
ครับ ต้อง
เราจุดเด่นตรงไหน เอ๊ะ
ก็
ลูกกลางอากาศ
ลูกกลางอากาศก็ได้ครับ
ลูกโมงอะ
ครับ
ลูกโมงนี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวชูโรงอะ
ครับ
เป็น ตราประจำตัว
เป็นสัญลักษณ์ของเอ๊ะเลย
แล้วประจำตัว
ครับ
ใช่ไหม
น่าจะได้เปรียบ
ก็ดูจากมง2ประตูให้กับสงขลายูไนเต็ดตีเสมอ
ตีเสมอโอสถสภา
โอสถสภา2ลูก ใช่ไหมยังจำได้ไหม
จำได้ครับ
ได้นะ
จำได้นะเอาฝากแฟนบอลพังงา FC หน่อยว่า
ก่อนจะพักนิดเดียวร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็
สมบูรณ์
ตอนนี้ก็เริ่ม
หรือว่ายังไง
สมบูรณ์
สมบูรณ์นะ
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ กว่าจะเปิดก็
คิดว่า
น่าจะเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะโอ
เต็มร้อย
ครับ
เคอย่างนั้น นะยังไงก็ฝากแฟนบอลหน่อย
เอาฝากแฟนบอลฝากแฟนบอลหน่อยช่วยเชียร์
ก็ ฝากแฟนบอลชาวพังงาเข้ามาเชียร์ทีมพังงาเยอะๆครับ
ครับ ผมจะทำผลงานเต็มที่
ครับ
นะจะยิงประตู สัก กี่ประตูดี
ก็ ถ้ามีโอกาสก็ยิงเยอะๆแล้ว
คือยิงเยอะนี่เราต้องยิงเยอะกว่าทีมคู่ต่อสู้นะ
ก็ดีครับ ครับ
อย่ายิงให้น้อย
<laughs> ถ้ายิงน้อยกว่านี่แพ้นะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เรามาสอบถามแฟนบอลที่มาติดตามชมการฝึกซ้อมของพังงา FC กันบ้างนะครับว่า ฤดูกาลที่จะถึงนี้ เขามีความมั่นอกมั่นใจในทีมรักของเขาหรือไม่นะครับคนแรกนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับบอกหน่อยครับ
CM ครับ
บ้านอยู่ที่ไหน
นบปิงครับ
นบปริงนะครับแฟนบอลนบปริงมาเยอะไหมเชียร์เยอะไหม
เชียร์ทุกปีทุกนัดนะครับ
มาเยอะไหม มา
มาเยอะอยู่ครับ
เยอะแล้วก็มาดูการฝึกซ้อมโอกาสดีที่มาซ้อมที่สนามศูนย์พละที่ตำบลนบปริงมาดูการฝึกซ้อมบ่อยไหม
มาครั้งนี้ครั้งที่ 4ครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สี่มาดูแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกมั่นอกมั่นใจกับทีมมากน้อยแค่ไหน
ก็ใช้ได้ครับ ต้องติด1 ใน 3ครับปีนี้
ติดมั่นใจ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณนะครับ แล้วก็สตาฟ อีกท่านหนึ่งนะครับที่ติดตามชมทั้งเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เกมการฝึกซ้อมที่สนามทุกๆที่อยู่เป็นประจำนะครับคุณบุ๊กนะครับสวัสดีครับคุณบุ๊กครับ
สวัสดีครับ
ครับ หลังจากที่ผ่านการ ชมทั้งเกมอุ่นเครื่องหรือว่าเกมการฝึกซ้อมของโค้ชของนักฟุตบอลต่างๆนี่มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ปีนี้ผมว่า พร้อมมากขึ้นนะครับ
ครับ
มีความพร้อมมากขึ้นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ต้อง ขอบคุณทางเว็บเพจของเราที่ มีการตีข่าวที่แบบว่าให้คนอ่านเขาเข้าใจ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ที่ผมมาดูทั้ง ไปเยือน อุ่นเครื่องอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามีความพร้อมมากขึ้นครับ
ดูแล้วมีอนาคต
ใช่แล้ว
คิดว่าใน10ตอนปีนี้เรามี10ทีมมี9ทีมเป็นคู่แข่ง
อือฮึ
คิดว่าน่าจะอยู่อันดับไหน
ผมว่าน่าจะติด1 ใน 5ครับ
ติด1 ใน 5นะแล้วก็
ครับ
ทุกตำแหน่งที่มาแล้วนี่มี พอใจไหมนักเตะทุกตำแหน่งที่มาดูการฝึกซ้อมแล้ว
ครับตอนแรกก็ ยังมองว่าขาดหน้าขาดกองหน้าแต่พอได้
ขาดกองหน้านะ
เซ็นสัญญากับน้อง น้องแอะใช่ไหมน้องแอะนะครับอธิทัศน์
เอ๊ะ จุยมณี
จุยมณีนะครับ
ก็มั่นใจขึ้น
ก็โอ้ใช่ใช่ใช่พอดูจาก ก็ได้ไป search ดูในประวัติของเขานะครับ
ดูประวัติแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไอ้แม่โขงคัพอะไรเนี่ย
อ๋อ
รายการทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า น่าจะเติมเต็มกองหน้าของเราได้ดีขึ้นครับ
ก็เท่ากับว่าเราศึกษา นักเตะที่เข้ามาในทีมพังงา FC โดยตลอด
ใช่ใช่
นะ
ครับครับ
ขอบคุณคุณบุ๊กนะครับคนต่อไปครับคุณต่อครับคนนี้คนสำคัญเลยครับคุณบุ๊ก
ครับ
คุณต่อนี่ก็เป็น เว็บเพจเขาเรียกเว็บเพจของพังงา FC นะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่ แจกแจงให้กับบรรดาแฟนฟุตบอลหรือว่าแฟนที่เข้าไปกดถูกใจกดไลค์
ครับ
นะครับตอนนี้ทะลุไปเท่าไหร่ครับ
อ่
3,400ได้แล้วครับ
3,400
ครับผม
นะครับพอใจไหมกับที่เราทำขึ้นมาตรงนี้
พอใจครับเพราะเราเริ่มสร้างเพจใหม่เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ
ครับ
แล้วของตั้งแต่หลังผ่านปีใหม่มาเนี่ยช่วงปีใหม่สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 2,400
ครับ
ก็ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 ครับ
โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จไหม
ครับก็ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าเราอัดข่าวไปเยอะก็ เวลาเราได้นักเตะใหม่เข้ามาเซ็นสัญญาเรียบร้อยเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้แฟนบอลรู้จักเพื่อที่ว่าแฟนบอลก็จะได้ทำความรู้จักนักฟุตบอลแต่ละคนว่ามีปุ่มหลังความเป็นมายังไงมีจุดเด่นอายุส่วนสูงอะไรเท่าไหร่อะไรเนี้ยครับ
ครับ
จะได้รู้ไปก่อน
ในฐานะที่เราเห็นโปรไฟล์นักเตะ รู้สึกจะเป็นคนแรกแล้วก็มีโอกาสได้ไปศึกษาประวัติค้นประวัติของเขามาแล้วก็เปิดประวัติให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับทราบเนี่ย
ครับผม
รู้สึกยังไง
ก็ รู้สึกดีครับเหมือนกับว่าเป็นการทำเพื่อส่วนรวม
ครับ
ครับหาข้อมูลมาให้เพื่อให้แฟนบอลได้ทำความรู้จักตัวตนของนักฟุตบอลคนนั้นๆในเบื้องต้น
ครับ
ครับผม
เมื่อเห็นประวัติของเขา
ครับผม
กับ วิธีการฝึกซ้อมวิธีการเล่นของเขาแล้ว รู้สึกว่า โอเคไหม
โอเคครับ ค่อนข้างจะโอเคทุกคนครับที่เข้ามาใหม่
มั่นใจในฤดูกาลนี้
มั่นใจครับมีความมั่นใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือเท่าที่เช็คข่าวการเสริมทัพของทีมอื่นเนี่ย
ครับ
โดยส่วนตัวนี้ยกให้ ปัตตานีเพราะว่า
ปัตตานีนะ
เสริมตัวผู้เล่นต่างชาติได้ดีแล้วก็ตัวไทยเนี่ยก็ไปดึงจากดิวิชั่น1มาเยอะเหมือนกัน
ครับ
ครับผมรองลงมาก็นราธิวาสเพราะว่าเขาเรียกตัวเก่าๆของเขากลับมาล่าสุดนี้เพิ่งได้สุกีอีแตกลับมาจากชลบุรีครับ เรา
ถือว่า
นี่คือ2ทีมที่ในสายตาผมมองว่าเป็นตัวเต็งส่วนสตูลที่หลายฝ่ายยกให้เป็นตัวเต็งผมก็ยังไม่ทิ้งเพราะว่าสตูลนี้ผมยกให้เป็นเต็ง3แล้วกันเพราะว่า
เต็งสาม
ในส่วนตัวนะครับเพราะว่า
ครับครับครับ
ได้ จีน่าไปจากตรังซึ่งในตอนอุ่นเครื่อง3นัดของทีมเขาเนี่ยจีน่ายิง3ประตูจาก3นัด
โอ้
ครับผมแต่ว่าในตำแหน่งอื่นผมว่า ของสตูลนี้ยังไม่แกร่งมากนะถ้านอกจากคู่กองหน้าระหว่างจูลี่กับ จีน่าเนี่ยครับ
ครับ
ส่วนชุมพรก็โอเคครับเขายังรักษาขุมกำลังเดิมๆไว้ได้ก็ในเบื้องต้นผมว่าปีนี้เราน่าจะติด1ใน5แน่ๆครับ
เบียด
เบียดแล้วก็
มีเบียดรอบแชมเปี้ยนลีก
ครับผม ถ้าในเล็กแรกเนี่ยสามารถเกาะกลุ่มไม่ทิ้งกันมากเนี่ยติด1ใน5เนี่ยก็เผื่อเลข2อาจจะมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังอีกนิดก็อาจจะมีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกได้เหมือนกันนะครับ
ครับนี่คือข้อมูลจากเว็บเพจตัวจริงนะครับที่เราได้อ่านแล้วก็ศึกษาอยู่ตลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณต่อนะครับคุณต่ออีกคนครับเชิญครับคุณต่อต้นนะแล้วก็เป็นพิธีกรกับคู่มากับผมในช่วงหลังๆ ก็หายหน้าหายตาไป ด้วยภาระหน้าที่การงานต่อต้นเขาก็ทำงานราชการครับแต่ว่าก็มีโอกาสสอบถามคุณต่อต้นนะ
ครับ
เพราะว่า สัมผัสกับทีมพังงา FC ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมด้วย แล้วก็มีอะไรก็ support กับทีมด้วยมาโดยตลอดเนี่ยรู้สึกยังไงเมื่อมาดูการฝึกซ้อม
ครับปีนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะผมก็ อยู่กับพังงา FC มาตลอดนะฮะตั้งแต่เริ่มครั้งหนึ่งนะฮะ มาปีนี้ยอมรับเรื่องของตัวผู้เล่นผมแปลกตาแปลกหูแปลกตาแล้วก็ ทึ่งในการที่เราได้ตัวดีๆมาเพราะฉะนั้นปีนี้ ผมคิดว่าพังงาของเราเนี่ย สู้กับ ทีมอื่นได้หมดอะ
ครับ
คือได้ลุ้นอะปีนี้ไม่เป็นรอง
ครับ
นะฮะทีนี้ประกอบกับว่าทีมบริหารเอ่ยอะไรเอ่ยนี่เขาก็ เขาเรียกอะไรนะ ปีที่แล้วนี่ลอง
น้องปีนี้เอาจริง
แต่ปีนี้นี่เอา ปีนี้เข้าที่เข้าทางแล้ว
ครับ
มีเวลาเตรียมตัวเตรียมทีมเพราะฉะนั้นนี่ฝากไปยัง ทีมอื่นด้วยกันว่าอย่ามองข้ามพังงาสำหรับปีนี้
ครับ ฝากแฟนบอลหน่อย
แฟนบอลก็มาเชียร์ฮะไม่ผิดหวังครับผม รับประกันนะฮะ
ครับ
ยืม คำของสมรักคำสิงห์เลยนะฮะไม่ได้โม้จริงนะฮะปีนี้ไม่ได้โม้จริงนะฮะได้ลุ้นได้เชียร์ฮะสนุกฮะรับรองว่าได้เฮมากันเยอะๆฮะแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็น่าจะเตะสัก 6 โมงเย็น
อืม
ซึ่ง แฟนบอลน่าจะ มากันได้เยอะๆนะเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ครับเชียร์ได้ลุ้นครับ
ครับ แล้วที่ว่านัดแรกที่เราต้องไปเยือนตรัง FC เนี่ยรู้คิดยังไง เรื่องของผลที่จะออกมาหรือว่า
อ๋อ คิดอะไรไปไม่ได้นอกจาก3แต้มฮะ
ครับ
ถึงแม้ไปเยือนก็ต้อง3 แต้มฮะ
ถึงแม้ไปเยือนนะ
ครับ3แต้มฮะ
รู้จักตรัง FC ไหม
ผมรู้ตั้งนานแล้วรู้จักฮะแต่ผมตอนนี้ปีนี้นี่บอกแล้วว่าไม่กลัวฮะไม่กลัวดูตัวผู้เล่นแล้วเราไม่กลัวใครแล้ว
ครับ คือไม่กลัวใครนะ
ไม่กลัวใครฮะ
นักเตะที่มาซ้อมๆอยู่นี่
สู้ได้หมด โอ้โหครับ
ถูกใจนะ
ยอมเลยครับแล้วก็ขอเชิญชวนนะแฟนบอลนะว่างๆก็ติดตามชมการซ้อมมาดูการซ้อม
ครับ
ของพังงา FC ว่าจริงจังขนาดไหนนะฮะแต่ละคนแต่ละรายที่เราดึงมาเนี่ย มันไม่ธรรมดาจริงๆปีนี้นะ
ครับ ครับคือท่านผู้ชมครับ อย่างคุณบุ๊กอย่างคุณต่ออย่างคุณต่อต้นแล้วก็น้องที่มาจากนบปริงเนี่ยไม่ได้นัดนะฮะไม่ได้นัดหมายเราไม่ได้เตรียมกันก็มาเจอที่สนามซ้อมด้วยใจรักที่ทุกคนมาที่นี่ผมเองก็ด้วยใจรักของการทำแล้วก็ปกติไม่ได้ทำก็มานะครับถึงแม้จะอยู่ไกลจากในเมืองก็ต้องมานะครับเพราะว่าอยากจะดูการฝึกซ้อมการฝึกซ้อมที่เร้าใจนักเตะที่มีโปรไฟล์ดีๆเนี่ยเราอยากจะชมแล้วอยากจะชมมากไปกว่านั้นอยากให้ถึงแมตช์แรกไวๆนะครับโดยเฉพาะเล่นในบ้าน นะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้ทัศนคติหรือมาให้ความรู้โดยเฉพาะคุณต่อเกี่ยวกับทีมพังงา FC หรือว่าเกี่ยวกับทีมอื่นที่เป็นตัวเต็งที่จะไปเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ